ดูเหมือนว่ามุมมืดใน TikTok เนี่ยไม่ว่าแอดจะทำไปกี่คลิปนะครับก็แบบขุดไม่หมดสักที เพราะแบบพอเวลาผ่านไปมันก็จะมีเรื่อง dark ๆที่เราคิดไม่ถึงเนี่ยได้โผล่ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ และรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้แหละครับเราก็จะมาเล่ากันกับเรื่องที่ชวนฮักแตกฮักแตนแบบพองามจนถึงเรื่องที่มัน dark สุดๆกันไปเลยนะครับผมซึ่งแต่ละเรื่องที่แอดจะเล่าวันนี้เนี่ยเราไม่ควรไปหามาดูหรือว่าอย่าหาทำเด็ดขาดนะครับเพราะบอกเลยว่าหลากหลายเรื่องเนี่ย มันอันตรายถึงกับสามารถทำให้เรา เอช พี หมดหลอดได้เลยนะครับผมดังนั้นขอเตือนตัวใหญ่ๆก่อนไปฟังว่าอย่าหาทำเราเอามาเล่ากันแค่เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับที่มาเข้าใจตรงกันแล้วเนี่ยเราก็ไปฟังกันเลยดีกว่ากับเรื่องแรกครับ Food Porn หรือว่าหนังสยิวกิ้วอาหารคือถ้าหากเราย้อนเวลากลับไปในช่วงสักประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีที่แล้วนะครับมันจะมีแฮชแท็กอันนึงน่ะได้โผล่ขึ้นมาในโลกโซเชียลที่แอดแบบเห็นปุ๊บนี่ไม่กล้ากดเลยโดยเฉพาะถ้าหากเรากำลังอยู่ในห้องเรียนนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นแฮชแท็กที่มีชื่อว่า Food Porn ซึ่งแปลตรงๆว่า หนังผู้ใหญ่กับอาหารนะครับคือตอนแรกที่เราเห็นเนี่ยยอมรับเลยว่ามันจินตนาการเนี่ยเราเลยเถิดไปอะไรแบบนั้นแล้วคือแบบการเอาอาหารมาบดบดนวดๆหรือว่าเอามันมาคั้นน้ำออกอย่างนี้เหรอแต่ปรากฏว่าไม่ใช่นะครับคือไอ้คำว่า food porn ในยุคก่อนนะเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวของการที่ลงรูปภาพอาหารที่ดูน่ากินแบบอดใจไม่ไหวเหมือนกับที่หลายๆคนห้ามใจไม่ได้เมื่อดูหนังบดบดนวดๆอะไรประมาณนั้นนะครับหรือเอาง่ายๆก็คือเป็นภาพอาหารที่น่ากินมากนั่นแหละ หากแต่ว่าพอเวลามันได้หมุนมาในทุกวันนี้นะครับ ไอ้นิยามของคำว่า food porn หรือการปู้ยี่ปู้ยำอาหารเนี่ยมันก็กลายเป็นเรื่องแบบนั้นจริงๆแล้วครับ ที่แบบเจอมากับตัวเลยครับคือมันเกิดขึ้นระหว่างที่แอดกำลังไถไถ TikTok อยู่แล้วก็ดูรูปภาพอาหารเพราะแบบเราก็เป็นคนตะกาตะกามชอบกินใช่ไหมแล้ว TikTok เนี่ยมันก็รู้ว่าเราชอบอาหารไงแต่ปรากฏว่าไอ้วิดีโออาหารที่มันได้โผล่ขึ้นมาให้เราดูเนี่ยมันเป็นแบบนี้ฮะ คือยอมรับนะว่าไออาหารที่เขาทำออกมาเนี่ยมันดูน่ากินนะครับแต่แบบ เอ็งจะแจ๊ะฟักทองหรือเอานิ้วไปเจาะครีมเพื่อแล้วที่รับไม่ได้ที่สุดก็คือ เอ็งจะเอาลิ้นหรือปากเนี่ยไปดุนดุนเค้กทำไมโอ้ my god คือบอกเลยว่ามันเป็นคลิปประเภทที่แบบสามารถทำให้แอดเนี่ย diet งดของหวานไปได้หลายประเภทเลยทีเดียวนะครับเพราะแบบจะกินทีมันก็มีภาพแจ๊ะแจ๊ะขึ้นมาในหัวแบบเนี้ยแล้วไอ้วิดีโอตัวนี้ที่เอามาโชว์ให้ดูเนี่ยจริงๆแล้วมันยังเบาๆนะครับเพราะว่ามันจะมีวิดีโอที่ทำแบบเหมือนกับ กำลังเหลาแหนมเวลาการทำอาหารอยู่หรือว่าเบี่ยงเบนคุณผู้ชมไม่ให้ได้สนใจกับอาหารที่ปรุงสุกแต่ให้ไปสนใจในแหนมดิบแทนนะครับ if you know what I mean นะนะซึ่งมันก็จะเป็นเทรนด์ของวิดีโอที่แบบ เองค์พระเจ้าแห่งอาหาร ขอพระองค์ทรงโปรดประทานอภัยกับคนเหล่านี้ด้วย คือแบบถ้าจะเซียนมากขนาดนี้ทำไมไม่ไปเปิดอรฟอะไรของตัวเอง หรือว่าไปลงคลิปในเว็บถวายพระพรกันเลยล่ะ แต่ anyway ไอ้เทรนด์แบบนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าจะมีกลุ่มคนบางประเภทนะครับ ที่ได้ชอบมันมากด้วย เพราะว่ายอดติดตามแล้วก็ยอดดูวิดีโอประเภทนี้เนี่ยมันก็มีมากไม่เบาเลยนะ แต่เอาเป็นว่าเรามาต่อกันกับเรื่องอะไรที่เริ่ม dark ขึ้นมาหน่อยดีกว่า ที่แอดก็ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่เป็นคนไทยใจบุญเนี่ยน่าจะเคยเห็นวิดีโอประเภทนี้กันบ้างไหมนะครับ คือเป็นวิดีโอประเภทมีคุณพ่อหน้าตามอซออยู่คนหนึ่งมายืนแบบทำมือไหว้ๆอยู่ข้างๆลูกที่ป่วยนะครับ และลูกที่ป่วยก็แบบไม่ได้ป่วยธรรมดานะ คือบางคนก็นอนเป็นผักเออเหรอ หรือบางทีก็มีสายน้ำเกลือติดอยู่เลย ซึ่งพอตอนวิดีโอได้เปิดตัวขึ้นมาเนี่ยไอ้คุณพ่อนะครับก็จะแบบทำท่าไหว้แล้วก็ขอเงินขอความช่วยเหลืออะไรจากเราเหล่าคนดูนี่แหละ ให้ได้บริจาคเงิน หรือว่าส่งเป็นสติกเกอร์ของ TikTok อะไรไปช่วยพวกเขานะครับ เนื่องจากว่าคนเหล่านี้เนี่ย ก็จะเป็นชาวผู้อพยพสงครามอย่างสงครามซีเรียอะไรกันแบบนี้ซึ่งก็เป็นสงครามที่แบบยาวนานแล้วก็โหดร้ายมากที่สุดสงครามหนึ่งในโลกเลยล่ะ โดยจุดประสงค์หลักๆของในคลิปก็คือเขาต้องการปัจจัยในการดำรงชีวิตไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่าเงินอะไรก็ได้นะครับ ก็เลยอยากจะให้เราเนี่ยได้ช่วยสนับสนุนหน่อย ซึ่ง ดูเผินๆแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับเรื่องที่เราควรจะกระทำใช่ไหมเพราะแบบไอ้ชีวิตมนุษย์เนี่ยเราก็ควรจะช่วยเอาไว้นะครับ หากแต่ว่าพอเราไปสังเกตดูวิดีโอประเภทนี้หลายๆตัวเนี่ย เราก็จะเห็นถึงความผิดปกติอะไรอย่างหนึ่งขึ้นมานะครับ ก็คือคุณพ่อส่วนใหญ่ที่เขาได้มาแสดงในวิดีโอเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นหลากหลายคลิปหลากหลาย account นะครับ มันก็จะเป็นคุณพ่อที่หน้าตาช่างคล้ายกันหมดเลย หรือเอาจริงๆก็เป็นคนคนเดียวกันด้วยเนี่ยแหละ รวมถึงพื้นหลังของสถานที่ถ่ายทำกับเครื่องมือแพทย์ต่างๆที่อยู่ในคลิปเหล่านั้นนะครับ มันก็เป็นอันเดียวกันด้วยครับ หากแต่ว่าสิ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือ ไอ้เด็กๆที่เป็น prop ประกอบฉากนะครับ ซึ่งบางทีก็จะเปลี่ยนเป็นเด็กเออเหรอบ้าง บางทีก็จะเปลี่ยนเป็นเด็กถูกใส่น้ำเกลือบ้างนอนอยู่นิ่งๆแบบนั้นนะครับ จนทำให้เราคิดถึงไอ้เรื่องราวของพวกองค์กรขอทานนะที่เขาไปซื้อเด็กมาเรียกร้องความสนใจจากเราตามข้างถนน แต่จริงๆก็ไม่ใช่ลูกที่แท้จริงของเขานะครับ ซึ่งเมื่อมีคนไปสืบดูเนี่ยก็เหมือนกับว่าเรื่องนี้จะใช่ครับ หากแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีแค่นั้นนะ เพราะว่าพอสืบลงไปลึกๆดูดีๆเนี่ยเขากลับพบว่ามันเป็นการหลอกลวงที่แบบมีการซ้อนอยู่เป็นสองชั้นสามชั้นอีกทีนะครับ ก็คือไอ้คนเหล่านี้เนี่ยเอาจริงๆบางคนก็เป็นผู้ประสบภัยในซีเรียจริงๆนะครับที่เขาก็ลำบากแล้วก็ไม่มีหนทางอื่นในการหาตังค์ก็เลยต้องมาทำคลิปเรียกร้องความสงสารอะไรแบบนี้นี่แหละ หากแต่ว่าเราเคยคิดกันไหมครับว่าแล้วถ้าหากข้าวเนี่ยเขายังไม่มีจะกินเลยแล้วพวกเขาเนี่ยจะไปเอาตังค์มาจากไหนมาซื้อทั้งมือถือหรือว่าซิมการ์ดต่อเน็ตอะไรแบบนี้ล่ะ นั่นแหละครับพวกเขาเนี่ยก็เอามาจากเอเจนซี่ต่างๆที่ได้จัดเรื่องให้พวกเขาได้ทำแบบนี้ยังไงล่ะ ใช่ครับ เบื้องหลังของเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะมีเอเจนซี่กลุ่มหนึ่งนะครับ ที่เขาได้หาประโยชน์จากความน่าสงสารของผู้ประสบภัยในสงครามแบบเนี้ย คือเขาจะไปซื้อมือถือหาซิมการ์ดจัดฉากอะไรให้ให้ดูเหมือนกับว่าคนนี้เนี่ยได้รับความลำบากมากเลยนะครับ เพื่อจะแบบให้เราได้สงสารแล้วก็ให้คนใจบุญเนี่ยได้บริจาคตังค์ให้เขามากที่สุดนะครับ และเอเจนซี่เหล่านั้นเนี่ยแหละก็จะหักค่าของอุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงค่านายหน้านะครับ ไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์จากสิ่งที่เอเจนซี่โดนหักไปแล้ว ใช่ครับ มันมีอีกต่อหนึ่ง ก็คือว่า ด้วยความที่คลิปเหล่านี้เนี่ยมันถูกเผยแพร่ในแพลตฟอร์ม TikTok ยังไงล่ะครับ มันก็เลยจำเป็นต้องมีการที่ TikTok เนี่ยจะหักตังค์พวกคลิปเหล่านี้ไปก่อน ซึ่งว่ากันว่าจำนวนที่โดนหักเนี่ยก็จะมีมากไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ และนั่นแหละครับ เพื่อนๆคิดว่ามันจะเหลืออะไรให้กับพวกผู้อพยพซีเรียเหล่านี้ล่ะ คือจากการที่เข้าไปสำรวจของสำนักข่าว บี บี ซี นะครับ เขาก็ได้รายงานว่าส่วนใหญ่ไอ้พวกผู้อพยพที่เหลือเนี่ยตังเขาก็จะได้มาประมาณ สิบเก้า บาทจากร้อยบาทที่เราได้บริจาคเข้าไปนะครับ หรือบางทีก็อาจจะน้อยมากกว่านั้นด้วยนะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าเจ็บปวดมากนะ ที่มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งได้ไปหากินบนความยากลำบากของคนอื่น แล้วก็ความใจบุญของเราๆนะครับ แต่ทว่าเนี่ยแหละครับ ก็คือโลกที่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ ที่พอมีคนไปถามกับบริษัท TikTok ว่าทำไมถึงได้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นล่ะ ทั้งๆที่ policy ของ TikTok นะครับ ก็บอกว่าห้ามใช้ประโยชน์อะไรจากเด็กไม่ใช่หรือ คือเหมือนกับไอการเอาเด็กมาถ่ายวิดีโอเพื่อเรียกร้องความสงสารแบบนี้มันก็เป็นเหมือนกับการใช้งานเด็กใช่ไหม แต่ TikTok นะครับก็บอกไม่รู้ไม่รู้ เอา ไม่รู้ได้ยังไง แล้วแบบที่หักเงินไปแบบกี่เปอร์เซ็นต์ เราไม่ได้มีการหักอะไรไปเลย นั่นแหละครับ หลังจากนั้นเอง TikTok ก็เลยได้ออกมาแบนไอ้พวกวิดีโอดังกล่าวไปเลยนะครับ ซึ่งในขณะที่มันมีคนบางกลุ่มได้สนใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนโลกนะครับ มันก็จะมีอีกเทรนด์หนึ่งบน TikTok ครับ คือเทรนด์ของผู้ที่ไม่ได้ใส่ใจอะไรกับโลกมนุษย์เลย อย่างเช่นกลุ่มคนที่ชอบออกมาทำ challenge อะไรป่วงๆบน TikTok นั่นแหละ ที่บางทีถึงแม้เขาจะมีการห้ามกันแล้วนะครับ แต่ว่าไอ้พวก challenge ใหม่ๆเหล่านี้เนี่ย มันก็ยังมีการโผล่ขึ้นมาอยู่เรื่อยๆครับ จนเราเนี่ยต้องแทบกุมขมับกันเลย ยกตัวอย่างก็อย่างเช่น Challenge The Angel of the Dead หรือว่านางฟ้าแห่งความตายนะครับ ที่เนื้อหาของ Challenge อันนี้เนี่ย เอาจริงๆมันก็วิปริตเหมือนกับชื่อมาเลยเนี่ยแหละครับ ก็คือย้อนกลับไปสักประมาณช่วงหลังปีโควิดใหม่ๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่าพวกวัยรุ่นเนี่ยมันได้เกิดการอัดอั้นหรือว่ามีอะไรตันใจขึ้นมานะครับ ที่อินโดนีเซียเนี่ยมันก็เลยได้เกิด challenge ขึ้นมาในหมู่พวกวัยรุ่นเลย ที่พวกเขานะครับจะเอาปุ่ม shutdown ของตัวเองเนี่ยไปเสี่ยงฮะว่าจะโดนกดหรือไม่โดนกด โดยการ กระโดดเข้าไปขวางหน้าเครื่องยนต์แปดล้อที่วิ่งมาบนถนนนะครับเพื่อจะทำให้ไอ้สิ่งที่แล่นมาเหล่านั้นนะครับต้องเหยียบเบรกแล้วก็หยุดกระทันหันครับที่ถ้าหากมันหยุดได้แล้วก็วัยรุ่นเหล่านั้นนะครับก็จะแบบตื่นเต้นดีใจราวกับว่าตนเองเนี่ยมีพลังวิเศษเป็นยอดมนุษย์อะไรประมาณนั้นเลยนะครับหากแต่ว่าถ้ารถเหล่านั้นมันหยุดไม่ทันแล้วก็เสียง มันก็จะดังขึ้นมาบนถนนนะครับซึ่งถามว่าทำไมไอ้สิ่งเหล่านี้มันถึงได้กลายเป็นเทรนด์บน TikTok ได้อย่างนั้นเลย ก็ต้องบอกตรงๆนะครับว่าแอดก็ไม่รู้เหมือนกันครับคือมันอาจจะเป็นฮอร์โมนที่กำลังพลุ่งพล่านอะไรของพวกวัยรุ่นอยู่หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นเซลล์สมองพวกเขาที่ยังไม่ได้พัฒนาให้มันมากกว่า แปดหมื่น เซลล์นะครับ ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นเรื่องเด็ดๆเรื่องนึงเลยที่มันได้เพิ่งเกิดขึ้นมาในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ที่มีเด็กผู้หญิงอินโดอายุ สิบแปด คนนึงนะครับได้กระโดดลงไปดั่งนางฟ้าเลยครับและนั่นแหละเธอก็ได้ขึ้นสวรรค์ไปเลยครับหรือว่าเป็นอีกรายหนึ่งที่ก็เป็นเด็กอายุ สิบสี่ ซึ่งรายนี้เนี่ยเขากระโดดลงไปแล้วเขาไม่ได้กลายเป็นนางฟ้านะครับแต่กลับกลายเป็นคนพิการกะโหลกแตกฟันหายยับหมดปากเลยแล้วประเด็นคือไอยานพาหนะแปดล้อคันนั้นที่ได้พุ่งมาชนแกเนี่ยก็ขับวุดหายหนีไปไหนแล้วก็ไม่รู้ด้วยครับคือเจ็บฟรีว่างั้นเถอะที่หลังจากไอ้ challenge นี่มันได้เกิดขึ้นมาบ่อยๆบ่อยๆเข้านะครับ TikTok เนี่ยก็เลยได้แบน challenge ดังกล่าวไปเลยคือตอนนั้นไม่แน่ใจว่าตอนนี้จะเป็นอยู่เปล่านะถ้าหากใครพิมพ์ว่า hashtag angel of the dead challenge อะไรไปเนี่ย TikTok มันก็จะไม่อนุญาตให้ลงวิดีโอเลยนะครับ หรืออีกเทรนด์หนึ่งที่มาแบบ dark เงียบๆบน TikTok นะครับก็คือเทรนด์ WiTok ที่เอาจริงๆแล้วไอ้เทรนด์นี้เนี่ยมันจะมีมานานสักประมาณ สี่ห้า ปีแล้วแหละแต่เหมือนกับว่ามันเพิ่งจะมาระบาดอย่างหนักเมื่อช่วงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับซึ่งเนื้อหาของเทรนด์นี้ถ้าหากจะแปลให้ฟังง่ายๆเข้าใจสะดวกเนี่ยแอดก็จะขอเรียกว่ามันเป็นเทรนด์ฮิปปี้แห่ง Gen Z ก็แล้วกันนะครับคือถ้าหากใครชอบหาว่าไอ้วัยรุ่นผู้ใหญ่ยุค baby boomer เนี่ยมันเป็นไดโนเสาร์เต่าตะหนุล้านปีแล้วก็เอาจริงๆนะครับมันก็มีหลายๆอย่างที่วัยรุ่นยุคนี้เนี่ยได้ไปทำแบบวัยรุ่นยุคไดโนเสาร์แบบไม่รู้ตัวนี่แหละครับเผลอๆอาจจะหนักด้วยก็คือไอ้เทรนด์นี้เนี่ยแหละที่วัยรุ่นต่างๆนะครับก็จะหันไปปุ้นยากันครับหากแต่ว่าไม่ใช่สายเขียวแบบฮิปปี้ยุค หกสิบ นะแต่ไปสูดดมพวกเคมีอะไรที่ไม่น่าดมอย่างพวก น้ำยาล้างเล็บเอ่ยสเปรย์ฉีดรักแร้เอ่ยหรือว่าดมกาวนั่นแหละหลังจากนั้นก็เอาวิดีโอเหล่านี้เนี่ยมาโพสต์ลง TikTok อวดกันนะครับซึ่งวิดีโอเนี่ยแอดอาจจะไม่สามารถเอามาเปิดให้เพื่อนๆดูได้นะเพราะว่าอย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าพ่อใหญ่เนี่ยโหดขนาดไหนครับแต่เอาเป็นว่าเราจะอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆที่พวก วัยรุ่นจัดง่าวเหล่านั้นเอามาเล่าให้ฟังกันแล้วกันนะครับอย่างเช่นบางคนก็บอกว่า เมื่อตอนที่ฉันได้สูดเข้าไปนี่นะฉันรู้สึกเหมือนกับว่าฉันได้ขึ้นไปบนสวรรค์สูงลิ่วล่องลอยแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลยจนกระทั่งเพื่อนของฉันได้มาตบตัวฉันเนี่ยแหละฉันถึงรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาประมาณนั้นหรือว่าฉันเห็นส้วมที่มันได้เลื้อยขึ้นมาตอนที่ฉันฉี่ชี้ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องราวเหล่านี้นะครับมันไม่ใช่เรื่องราวอะไรที่ตลกหรือว่าสนุกเลยนะเพราะว่ามันแสดงถึงการที่สมองของเรานะครับได้ผิดปกติเนื่องจากโดนสารเหล่านี้เนี่ยแหละมันเข้าไปทำลายนะครับจนบางทีร่างกายเราอาจจะฟื้นขึ้นมาไม่ได้หรือก็เออหรือไปตลอดชีวิตเลยก็ได้นะหรือว่าจะมีผู้หญิงรายหนึ่งนะครับที่เธอได้ออกมาบอกเล่าว่าหลังจากที่เธอได้ซูดๆไปแบบนี้เนี่ยแหละเธอก็หลับไปในสวนสาธารณะแบบไม่รู้ตัวเป็นเวลาสองชั่วโมงเลยนะครับคือดีนะว่าที่ตื่นมาแล้วเธอยังไม่โดนจับบีบๆแขนไปซะก่อนเนี่ยซึ่งเอาจริงๆถ้าจะหักให้หนักๆนะครับไอการดมสารชนิดนี้อย่างสเปรย์รักแร้อะไรพวกนี้ที่มันได้ฉีดเนี่ยมันสามารถทำให้เราไปเข้าเฝ้าพระอินทร์ได้เลยนะครับที่อันนี้แอดไม่แน่ใจเหมือนกับแอดจะเคยมีทำคลิปเล่าเรื่องนี้แบบละเอียดแล้วมั้งว่าสเปรย์ฉีดรักแร้เนี่ยมันทำให้คนตายได้ยังไงนะครับนั่นแหละสรุปแล้วก็คืออย่าหาทำพวกนี้เด็ดขาดนะครับซึ่งเมื่อพูดถึงเรื่องราวการเตือนอะไรแบบนี้เนี่ย แอดก็มีเรื่องของการหลอกลวงเด็กอยากจะมาเตือนน้องๆหนูๆในวัยใสกันมากเลยนะครับเพราะเชื่อได้ว่าไอ้เรื่องราวแบบนี้เนี่ยมันต้องมาเกิดขึ้นในบ้านเราไม่ช้าก็เร็วหรือเอาจริงๆมันอาจจะเกิดแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ นั่นก็คือพวกช่อง TikTok ลวงเด็กนะครับยกตัวอย่างก็อย่างเช่นช่อง TikTok ของฝรั่งอันนึงก็แล้วกันอะที่เนื้อหาของในช่องนั้นนะครับมันก็จะเป็นเหมือนพวก กลุ่มไลฟ์โค้ชหรือติวเตอร์อะไรพวกนี้เนี่ยที่ได้สอนเรื่องราวอันต่ำตมนะครับ คือเขาจะสอนเรื่องราวแบบเอิ่ม การจะเลิศละม่วงเด็กผ่านทาง TikTok ยังไงนะครับนอกจากนั้นเองก็ยังมีการสอนให้คนได้หาประโยชน์จากความบอบบางแล้วก็ความอ่อนต่อโลกของเด็กอายุต่ำๆอีก อย่างเช่นการสร้างวิดีโอใน TikTok มาหลอกให้หลงเชื่อว่าไอ้เจ้าของช่อง TikTok ช่องนั้นเนี่ยมันเป็นคนที่อึมอึมอวบอวบอะไรแบบเนี้ยเพื่อที่จะหลอกเอาภาพแหนมตุ้มจิ๋วหรือว่าไข่ดาวอะไรก็ตามของเด็กที่มีฮอร์โมนพุ่งพล่านอยู่นะครับส่งไปให้เขานะครับซึ่งแบบจริงๆแล้วไอ้เบื้องหลังคนเหล่านั้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนซาลาเปาตุ้มๆหรือแหนมอุ้มๆอย่างที่เห็นก็ได้ไงแต่ก็อาจจะมีแหนมตุ้มจิ๋วแล้วก็ไข่ดาวเหมือนกันนี่แหละเพราะอย่างที่เรารู้ๆกันใช่ไหมว่าไอ้การแต่งหน้าแต่งตัวของแอปพลิเคชันในยุคนี้เนี่ยมันได้ถูกพัฒนาเป็นน่ากลัวขนาดไหนครับคือบางคนที่ดูในแอปกับดูตัวจริงนี่คือคนละคนกันเลยนะฮะที่นั่นแหละเมื่อหลังจากที่เขาได้ใช้ประโยชน์ของฮอร์โมนที่พุ่งพล่านในเด็กเหล่านี้หลอกล่อเอารูปภาพของเด็กหรือว่าวิดีโอของเด็กไปสำเร็จนะครับเขาก็จะนำเอารูปเหล่านี้แหละไปแบล็กเมย์เด็กเหล่านั้นต่อนะครับคือ จะมีการเอามาข่มขู่เด็กให้แบบส่งเงินให้เขาบ้างส่งคลิปโตให้บ้างหรือบ้างเนี่ยถ้าหื่นไปกว่านั้นก็คือจะขอให้สร้างวิดีโอแบบถูๆไถๆมาแล้วก็ส่งกลับไปให้เขานะครับโดยการขู่ว่าถ้าหากไม่ทำเนี่ยเขาจะเอาวิดีโอแหนมตุ้มจิ๋วที่เด็กส่งมาให้ก่อนหน้านั้นเนี่ยไปโชว์ให้ประจักษ์ต่อชาวโลกแล้วพ่อแม่พวกแกเนี่ยก็จะต้องรู้เรื่องราวพวกนี้อย่างแน่นอนเลยว้าฮ่าฮ่าแต่ถ้าหากเด็กเหล่านั้นได้หลงกลคือส่งเงินส่งอะไรไปให้หรือว่าสร้างวิดีโอแนวถูๆไถๆไปเพิ่มขึ้นอีกเนี่ยไอ้พวกวิดีโอเหล่านั้นแหละครับมันก็จะถูกนำมาแบล็กเมล์อีกรอบคือวนลูปไปรอบแล้วรอบเล่าขู่ให้ทำแบบนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆแบบไม่มีทางจะหลุดพ้นอะไรไปได้เลยนะครับยกตัวอย่างก็อย่างเช่นคดีสลดคดีหนึ่งของผู้หนุ่มหน้างามวัยสิบเจ็ดครับที่ผู้หนุ่มคนนั้นเนี่ยก็เหมือนกับจะประสบเรื่องราวอะไรแบบนี้แหละครับที่สุดท้ายแล้วเขาก็ทนไม่ได้แล้วก็กดปุ่มชัตดาวน์ตนเองไปนะครับเนื่องจากว่าผู้หนุ่มคนนี้เนี่ยเขากลัวว่าไอ้รูปภาพดังกล่าวนะครับมันจะถูกส่งไปยังอาป้าอาม่าหรือว่าเพื่อนๆของเขาเองนะครับซึ่งถ้าหากเพื่อนๆคนไหนได้ไปประสบเหตุการณ์แบบนี้นะคำแนะนำของแอดนะครับก็คือเราเนี่ยไม่ควรจะปิดบังเรื่องนี้จากผู้ปกครองเรานะครับแต่เราเนี่ยควรจะเอาเรื่องนี้ไปบอกเพราะว่าเรื่องมันได้เกิดขึ้นแล้วยังไงเนี่ยมันก็ต้องมีคนมาช่วยแก้ปัญหาแล้วมันจะมีใครที่ดีไปมากกว่าผู้ปกครองของเราแหละใช่ไหมครับซึ่งแบบถ้าจะบอกว่าโอ๊ยอายอ่ะกลัวว่าเขาจะเห็นแหนมตุ้มจิ๋วแล้วเราก็แบบพ่อแม่ก็ได้เห็นแหนมตุ้มจิ๋วเรามาตั้งแต่เราเกิดอยู่แล้วนะครับนั่นแหละก็ทำให้เรื่องนี้มันจบเสียดีกว่าว่ามันจะบานปลายไปมากขึ้นนะครับและไอตอนจบของคดีผู้หนุ่มคนนั้นก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ยตำรวจนะครับก็ไปจับไอเดนนรกคนดังกล่าวที่ได้มาข่มขู่ผู้หนุ่มเนี่ยลงซังเตได้นะครับแต่แบบไอหนุ่มเอ้ยเอ็งไม่น่าด่วนจากไปลงเซียงกงเลยแต่แต่ว่าเอาเป็นว่าเราก็มาต่อกันกับเรื่องต่อมาที่ dark ที่สุดของวันนี้ดีกว่านั่นก็คือเรื่องของบาซิตแมคลินหรือว่าเรื่องราวที่เพื่อนๆเนี่ยไม่ควรไป search หาบน TikTok หรืออินเทอร์เน็ตเลยนะครับคือถ้าหากเราไปหามาเนี่ยมันก็จะเป็นภาพที่แบบแอดไม่สามารถเอามาเปิดให้เพื่อนๆได้เห็นแบบเต็มๆอีกแล้วนะเพราะว่าอะไรกันนะเลยเราก็มาฟังกันเลยดีกว่า คือบาซิตแมคลินหรือบักบาซิตผู้ที่เป็นตัวเอกของเราในวันนี้นะครับเขาก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งนะที่ก็ได้เกิดขึ้นมาแล้วก็ค่อนข้างมีปัญหาทางจิตกับปัญหาทางการเรียนรู้หน่อยนะครับที่เหมือนกับว่าเขาจะเป็นคนซึ่งมีปัญหาในการควบคุมความโกรธของตัวเองนะนั่นแหละครับในเวลาต่อมาเมื่อบักบาซิตผู้นี้ได้โตขึ้นมาเขาก็เกิดควบคุมโทสะตัวเองไม่ได้ครับแล้วก็ไปบันดาโทสะลงกับมารดาของตนเองเลยคือแบบแยกชิ้นส่วนมารดาออกเป็นเลโก้อะแล้วก็ไปโปรยอยู่ตามที่ต่างๆของย่านนะครับซึ่งเมื่อมีคนไปพบเห็นชิ้นส่วนเลโก้ของมารดาตามย่านนะครับคดีนี้เนี่ยมันก็ถูกปิดลงได้ไม่ยากครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยบักบาซิตนะครับก็ได้มีการถ่ายรูปตัวเองที่ หิ้ว the head ของอีแม่เนี่ยออกมาโชว์กันอยู่นะครับซึ่งนั่นแหละ ตำรวจก็เลยได้สามารถไปจับตัวเขาได้อย่างง่ายดายนะครับแล้วประเด็นคือตอนที่ตำรวจไปจับเขามาว่าทำไมเองได้ทำอะไรอย่างนี้กับแม่แกเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีความรู้สึกผิดกับเรื่องนี้เลยนะครับคือเฮียแกเนี่ยได้บอกว่าสิ่งที่แกได้ทำไปเนี่ยจริงๆแล้วนะครับมันคือการช่วยชีวิตของแม่แกครับเนื่องจากเหมือนกับว่าตอนนั้นเนี่ยแม่ของบักบาซิสกำลังจะแบตเตอรี่หมดแล้วนะครับเฮียแกก็เลยคิดว่าจะให้แม่แกเนี่ยพ้นทุกข์ด้วยการดึงแบตเตอรี่ออกจากตัวคุณแม่เลยครับหลังจากนั้นก็แยกชิ้นส่วนออกมาแล้วก็ไปโปรยยังที่ต่างๆแต่ในภายหลังเนี่ยเรื่องราวมันก็มาโป๊ะว่าไอ้สิ่งที่หมอนี่ได้พูดขึ้นมานะครับมันเป็นการตอแหลหมดเลยคือจริงๆแล้วเนี่ยเขาเหมือนกับจะมีการวางแผนเรื่องราวเหล่านี้แล้วก็มีการสมคบคิดกับเพื่อนเขาด้วย ซึ่งถึงแม้ว่าคดีนี้มันจะเป็นคดีเก่าที่ได้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นู่นแล้วนะครับหากแต่ว่ามันก็ได้กลับมาฮิตอีกรอบครับเพราะเหมือนกับในตอนนั้นเนี่ยมันจะมีคนนะครับเอาภาพที่เฮียแกได้ชูเลโก้ส่วนหัวของมาม่าเขาเนี่ยแหละไม่ลงกล้องแล้วก็มาโพสต์ลงยัง TikTok แบบไม่เซ็นเซอร์เลยนะครับ จนทำให้คนที่ไถไถไถ TikTok แบบไม่ได้ตั้งใจเนี่ยอยู่ก็ตุ้งแช่ภาพสยองนี้ขึ้นมาจนแทบจะฮากแตกฮากพุ่งกันไม่ทันเลยนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่มีใครรู้เลยนะครับว่าไอ้ผู้ใดเนาะเป็นผู้ที่ได้พิเรนเอารูปภาพแบบนี้มาลงใน TikTok นะครับผมแต่ทว่าเรื่องที่น่าสลดไปกว่านั้นก็คือคือเมื่อหลังจากที่บักบาซิสผู้นี้แกได้ถอดแบตเตอรี่ของมาม่าแกออกแล้วใช่ไหมในอีกสี่ปีต่อมานะครับภรรยาของเขาเองเนี่ยก็ได้ไปถอดแบตเตอรี่ของตัวลูกชายของเขาออกมาเช่นกันครับโดยการเอาไม้กวาดนะปัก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 ออกมาแล้วก็แงะแบตเตอรี่ออกมาคือโอ้โหทั้งผัวทั้งเมียกันเลยนะครับผมถ้าหากใครมีเรื่องราวมุมมืดของ TikTok อื่นๆหรืออยากจะให้แอดไปเจาะลึกในหัวข้ออะไรเนี่ยก็สามารถแนะนำหัวข้อกันมาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมแล้วก็อย่าลืมติด แฮชแท็ก FNDiary เล่าเรื่องด้วยนะครับและสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเนอะ บ๊ายบาย